ดูหน่อยรับจ้างขนยานะคะสุดท้ายก็เสร็จตำรวจเรียบร้อยไปดูค่ะ
ลง
มาเร็วตามไปลงที่ยิงนะ ปืนนี้
ลง ออกมาหมอบลง ลงไป เอาคนก่อนเอาคนหมอบลง
คุยน้องคุย
เดี๋ยวคุยกันดูกันน้องจบแล้ว
ตรวจสอบเฉย
เอาเอาดูดูดูคนก่อนดูคนดูเอว ดูก่อน เอาประกบคนกัน เอา เอามือเอามือชูมาดึงดึงมา อะไรคุยกันน้อง คุยกันคุยกัน
บ้านอยู่ไหนบ้างมึงมาทำอะไรแถวนี้
โดนล็อกตัวคล้ายๆข่าวที่แล้วจับกดเหมือนกันเลยนะคะอันนี้เป็นนักบินค่ะโดนรวบโดยตำรวจมหาสารคามค่ะ คือก่อการกันอยู่สามคนนะคะในอาทิตย์อายุสามสิบ บรรณวัฒน์อายุยี่สิบสองและพนมชัยอายุสิบเก้าเป็นนักบินด้วยอาชีพการงานก็ดีแต่ดันมารับจ้างขนยานะคะบุกจับได้คารีสอร์ทแห่งหนึ่งอยู่ที่แวงนางตัวเมืองมหาสารคามค่ะของกลางยาบ้าเพียบเยอะมาก หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน เม็ดนะคะปืนสงครามสองกระบอกปืนพกสั้นหนึ่งกระบอกกระสุนมากมายมือถือสามเครื่องรถอีกหนึ่งคันก็คือคันนี้ที่รวบแล้วก็โอ้โหคุณดูปืน ปืนสงครามค่ะคุณพลตำรวจตรีพลาเดชเพชรว่างโงะนะคะผู้บังคับการภูธรของมหาสารคามบอกว่าก่อนหน้านี้ชุดสืบ
นะ และอีกสองท่านเนี่ยยังอยู่ระหว่างประกัน
รู้ว่ามีกลุ่มนักบินเข้ามาในพื้นที่แล้วก็ส่งยากันแล้วก็เช็คอินที่รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ
สู้คดี ก็จะไปก่อเหตุอีก ซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามรับนโยบาย
นำกำลังตามยุทธการ
จากทางผู้บัญชาการ
ปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพล
ตำรวจภูธรภาคสี่นะ ให้
ปิดเกมนักบินเลยค่ะเรียบร้อย
ขยายผลให้ถึงที่สุดและในส่วนที่
รวบได้คาหนังคาเขาสามคน
เกี่ยวข้องกับเราก็คือไปก่อเหตุก็จะผมจะได้ประสาน
สอบสวนเขาอ้างว่าอาวุธสงครามพร้อมกระสุนพ่อค้ายาบ้าชาวลาวแถมให้ฟรีตอนขนยา
ทาง ทางศาลนะฮะ ซึ่งท่านได้เมตตา ในในเรื่องนี้ใน
แต่ตำรวจไม่เชื่อหรอกค่ะเพราะว่าอาวุธเหล่านี้ไม่ได้ใช้ในพื้นที่นะส่วนใหญ่พบตามแนวชายแดน
ตั้งแต่เราเปิดยุทธการ ปราบปรามยาเสพติดนะตามนโยบายของรัฐบาลเร่งด่วน สี่เดือนเนี่ย
เดี๋ยวคงต้องขยายผลต่อนะคะฟังดูค่ะ
ท่านก็เมตตาแล้วก็ให้ องค์ความรู้นักขนเนี่ยก็ รับว่านะ นำอาวุธปืนนะ ซึ่งได้จาก ทาง เจ้าของยาเสพติดนะครับเพราะว่าให้ ยาเสพติด แสนกว่าเม็ดนะจะต้องแถมอาวุธปืนให้ซึ่งเราก็ไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าเป็นอาวุธปืนสงครามซึ่งไม่มีใช้ในประเทศเรานะ ก็มีแต่ใช้ในที่แนวชายแดน ซึ่งเราก็จะได้ทำการ สืบสวนนะในในด้านนี้นะครับ แล้วก็เส้นทางการเดินทางว่าตามคำรับสภาพ ของนักขนเนี่ยว่า เข้ามา ในพื้นที่เราได้อย่างไรครับอันนี้เราก็ไม่ปักใจเชื่อแต่ต้องใช้ เครื่องมือที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นไลเซนส์เพจหรืออื่นๆนะครับประกอบกับข้อมูลข่าวสารที่เรารับนะครับ
ตรวจสอบประวัติดูนายอาทิตย์นายพนมชัยอยู่ระหว่างการประกันตัวด้วยคดีขายยาเสพติดก่อนหน้านี้คือขายทั้งคู่อยู่ในกาฬสินธุ์นะคะ รอบนี้มาสามคนค่ะแจ้งทั้งสามคนร่วมกันขายยา มีปืนเครื่องกระสุนไว้ครอบครองไม่ได้รับอนุญาตนะคะ อันนี้ก็คือพื้นที่ของมหาสารคามไปดูสงขลาหน่อย สงขลาก็เหมือนกันค่ะ ก็เจ้าหน้าที่สนธิกำลังสี่หน่วยงานตำรวจชุดปราบยาเสพติดสภ.หาดใหญ่หรือว่าชุดตะวันร่วมกับตชดสี่สามเจ็ดค่ะหรือชุดช้างศึกสองเลแล้วก็ชุดสืบสภ.บางกล่ำฝ่ายปกครองของบางกล่ำนะคะนี่เรารู้สึกดีมากเลยคือร่วมงานกันแบบหลายหน่วยงานนะคะจับมือกันสยบโจรค่ะแล้วก็โค่นอิทธิพลบุกทลายแหล่งยาบ้ารายใหญ่กลางดึกเลยนะคะไปจับนายฮาซันอายุยี่สิบเจ็ดค่ะคนนี้พร้อมกับยาบ้าเกือบ สี่แสน เม็ดนี่ก็เพียบเลยซุกอยู่ในห้องนอนนะ ส่วนผู้ต้องหาอีกคนขับเก๋งมิตซูบิชิสีเทาทะเบียนกสเก้าศูนย์เจ็ดแปดนครศรีธรรมราชรู้ไหมคะพุ่งชนกำแพงเลยนะ
โอ้โห
พุ่งชนกำแพงฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่แล้วก็หนีไปได้ค่ะ ซึ่งฮาซันโดนรวบคนเดียวก็สารภาพว่าร่วมกับนายสายทานคนที่ซิ่งรถหนีไปเนี่ยแหละมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนละเพื่อเป็นที่พักยานะคะรอส่งขายลูกค้า ก็รอดมาโดยตลอดยกเว้นครั้งนี้ล่ะเจ้าหน้าที่เองก็แกะของกลางดูเลยนะ พร้อมกับตรวจฉี่ฉี่ม่วงค่ะ เอ้ยไม่ม่วงนะฉี่ไม่ม่วงแปลว่ายังไม่ได้เสพก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกับนายสายทานเนี่ยที่หนูหลบหนีอยู่ก็คือความผิดฐานขายยาพอฉี่ไม่ม่วงก็เลยไม่มีข้อหาเสพยาค่ะอยู่ระหว่างการตามจับนายสายทานนะคะก็มั่นใจว่าหนีไม่พ้นหรอกรวบได้แน่นอนค่ะ
อืม ขายอย่างเดียวเหรอ
ขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียวไม่ได้เสพด้วยนะ
หรือหรือว่าไม่ได้เสพมาสักพักหนึ่งฉี่ก็เลยไม่ม่วง
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้เหมือนกันนะ
เออ